ไปต่อกันที่เรื่องของอิงฟ้าวราหะกันบ้างนะครับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ที่ล่าสุดนะครับได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok นะครับแจ้งกับแฟนๆนะครับเกี่ยวกับอาการของตัวเองหลังจากไปพบจิตแพทย์มา ซึ่งผลวินิจฉัยออกมาบอกว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับโดยอิงฟ้าบอกว่าหลังจากที่ได้ไปพบคุณหมอมาเรียบร้อย ก็คือเป็นโรคซึมเศร้าตามคาด แต่เป็นแบบเรื้อรัง ถามว่าหนักไหมก็หนักหน่อยนึงนะครับอยู่ในขั้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยการรักษาตอนนี้ก็เยียวยาส่วนยาที่ต้องกินจริงๆเนี่ยต้องเป็นยาอีกตัว แต่ถ้ากินตัวทีนี้จะทำงานไม่ได้ เพราะมันต้องใช้ระยะเวลาในการปรับเคมีในสมองประมาณ 1-2 เดือน ซึ่งมันจะไม่ทันกับตอนที่ไปเก็บตัวที่อินโดนีเซียนะครับก็เลย
คือน้องต้องไปประกวดที่นั่น
ใช่
ถ้าสมมุติจะรักษาโรคซึมเศร้าจริงจังเนี่ยต้องกินยาตัวที่รักษาโดยตรงเนี่ย มันก็ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้เพราะมันมีผลข้างเคียงก็เลยต้องกินยาอีกตัวหนึ่งประคองไปก่อนนะครับถามว่ายาตัวที่กินเนี่ยแก้ไขตรงจุดไหมน้องก็บอกว่าต้องรอกลับมาจากอินโดนีเซียแล้วมาเปลี่ยนยารักษาให้มันตรงกับอาการอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งยาตัวนี้ก็แรงอยู่แล้วก็ไม่เคยกินยารักษาโรคซึมเศร้ามาก่อนนะครับช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยมันก็เลยจะมีอาการเบลอๆจะง่วงตลอดเวลาต้องกิน4เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยนะครับต้องกินให้ครบห้ามขาดห้ามเกินด้วยอิงฟ้าคนเล่านะครับ
อิงฟ้าเขาบอกด้วยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่รู้ตัวเองนะว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะฮะให้ลองไปหาคุณหมอดูหรือโทรปรึกษาก็ได้นะฮะแต่ของตนเองอ่ะคือไปหาคุณหมอโดยตรงไงซึ่งแบบที่ตนเองเป็นเขาเรียกว่า after shock นะฮะหรือการสูญเสียหลายครั้งในชีวิตก็เลยทำให้เกิดภาวะนี่แหละยอมรับความจริงไม่ได้ทำให้เราอ่ะหลอกตัวเองเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ตามที่คุณหมอได้บอกไว้นะฮะ คุณหมอก็เปรียบเทียบนะเขาบอกว่าสภาวะจิตใจของอิงฟ้าเนี่ยแหละเป็นเหมือนแบบน้ำที่เต็มแก้วมากๆพยายามอย่าทำอะไรไปเคาะหรือทำอะไรให้น้ำมันล้นออกมาไม่งั้นน่ะจะกลายเป็นคนแบบก้าวร้าวมากขึ้นนะฮะเขาเรียกว่าอาการของคนที่ไม่สามารถ control อารมณ์ของตัวเองให้ปกติได้นะฮะ เขาบอกว่าแต่ยังไงก็จะไปอินโดเพื่อไปประกวดแล้วก็คว้ามงมาให้ได้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อิงฟ้าได้ไลฟ์สดใน TikTok ก่อนหน้านี้นะครับ
นะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็โอ้ยมันชีวิตเหมือนเขาก็เร็วเนาะชีวิตหลังจากได้ตำแหน่งมางานการเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอีกนะฮะอย่างก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีเรื่องราวดราม่าไปเห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้มีออกงานด้วยนะ วันพรุ่งนี้มีออกงานด้วยนะฮะเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะไปสัมภาษณ์อิงฟ้าเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาก็ประเด็นค่อนข้างจะโอ้โห วือหวามาก